ค่ะชุดนี้จะเป็นการทดสอบนะคะ ทดสอบเซรั่มสเต็มเซลล์เซนไดนะคะ ก็เรามาดูกันว่าเซรั่มตัวนี้จะมีสาร ประกอบ ไฮโดรควิโนนผสมอยู่หรือเปล่านะคะ โดยชุดทดสอบเรานำมาจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ก็เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าผลทดสอบ อันนี้จะต้องดูผลทันทีหลังที่เราผสมนะคะ คือถ้าเกิดว่า ตัวเนื้อสารเนี่ย เนื้อของชุดทดสอบเนี่ย เจอกับเนื้อสารเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงิน ให้ดูผลทันทีภายใน 5 วินะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะจางลง แล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ก็แสดงว่ามันจะมีสารไฮโดรควิโนน แต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่า ชุดทดสอบแสดงว่า สินค้าตัวนี้ไม่มีไฮโดรควิโนนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มต้นจากเอา ตัว นี้ ไปทดสอบนะคะ ใส่ไปก่อน แล้วก็ อันนี้ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องคน ที่ดูผลในภายในทันทีว่ามันจะเปลี่ยนสีทันทีนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าไม่มีผล ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ เห็นไหมคะ จึงสรุปได้ว่านะคะ เซรั่มนะคะ เซรั่มสเต็มเซลล์เนี่ยไม่ได้มีส่วนประกอบของไฮโดรควิโนนนะคะ โอเคค่ะ